ตอนที่ 2 เครื่องแบบการแต่งกายปกติ โดยที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้กำหนดให้นักศึกษาหญิงและชาย แต่งตัวตามกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย ทั้งเรื่องเครื่องแต่งกาย เครื่องแบบและเครื่องหมาย โดยมีเอกลักษณ์ เป็นระเบียบเรียบร้อยนั้น ทางมหาวิทยาลัยได้มีข้อกำหนดที่แตกต่างกันออกไปใน 4 ประเภทของเครื่องแต่งกาย โดยในตอนนี้เราจะพูดถึงเครื่องแต่งกายปกติของนักศึกษาหญิงและชายว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง นักศึกษาชาย เสื้อเชิ้ตแขนยาวหรือแขนสั้นสีขาว สอดชายเสื้อในกางเกงให้เรียบร้อย กางเกงขายาวทรงสุภาพสีดำหรือสีกรมท่ามีหูเข็มขัด เข็มขัดหนังสีดำมีหัวเข็มขัดสีเงินตรามหาวิทยาลัย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำไม่มีลวดลายทรงสุภาพและสวมถุงเท้าสีดำ นักศึกษาหญิง เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวผ่าหน้าตลอดไม่มีสาบแขนและสาบด้านหลัง ติดกระดุมสีเงินเครื่องหมายมหาวิทยาลัย 4 เม็ด ติดเข็มมหาวิทยาลัยที่อกเสื้อด้านซ้าย เข็มขัดหนังสีดำมีหัวเข็มขัดสีเงินตรามหาวิทยาลัย กระโปรงทรงสุภาพสีดำหรือสีกรมท่าความยาวคลุมเข่า รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำไม่มีลวดลายทรงสุภาพ สำหรับนักศึกษาหญิงชั้นปีที่ 1 ให้ใส่กระโปรงพลีทสีดำหรือสีกรมท่าความยาวคลุมเข่า สวมรองเท้าผ้าใบและถุงเท้าสีขาวไม่มีลวดลาย เครื่องแต่งกายชุดกีฬาทั้งนักศึกษาชายและหญิงให้ใส่เฉพาะวันที่มีการเรียนการสอนวิชาพละศึกษาหรือกรณีที่มหาวิทยาลัยมีกิจกรรมพิเศษเท่านั้น เสื้อโปโลแขนสั้นสีม่วง ปักตรามหาวิทยาลัยที่กระเป๋าเสื้อด้านซ้ายรูปแบบตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด กางเกงวอร์มสีกรมท่าปล่อยปลายขา สวมรองเท้าผ้าใบและถุงเท้าสีขาวไม่มีลวดลาย